สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนกามาพ้อกับบ่าวซาตีคือเก่าเนาะมื้อนี้บ่าวซาตีสิพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่ หน้าพระราชวังเนาะทุกคนหรือว่าง่ายๆกับบ่าวซาตีสิพาทุกคนไปเบิ่งอุโมงค์หน้าพระราชวังเนาะทุกคน กาตั้งแต่มื้อที่เพิ่นเปิดมาตั้งแต่มื้อวันที่1มกราคมปี66ที่ผ่านมาแล้วบ่าวซาตีก็ยังบ่ทันได้ มีโอกาสมาจักเทื่อเนาะ แต่ว่ามื้อนี้มื้อวันที่5มกราคมปี66บาสตีสิมาถ่ายคลิป และก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะไปเบิ่งนำกันเลย คือตอนนี้ก็อยู่หน้ากระทรวงกลาโหมแล้วนะพี่น้อง ซึ่งว่านักท่องเที่ยวก็ หลั่งไหลมาบ่ขาดสายนะพี่น้อง มาเรื่อยๆนะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ ไปเลย นักท่องเที่ยวโอ้เพิ่น ถือว่าให้ความสำคัญหลายแก่วัดพระแก้วเนาะ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นศาลหลักเมืองเนาะพี่น้อง ข้างหน้าที่บ่าวซาตีสิย่างไปเนี่ยก็คือเป็น สนามหลวงเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลย โอ้ นี่เลย ก็คือเป็นบรรยากาศ หน้าพระบรมราชวังเนาะพี่น้อง นี่เลย เนี่ยณตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 2บ่าย 3แล้วเนาะทุกคน ก็ซึ่งเป็นเวลาที่ค่อนข้างแดดอยู่พอสมควรนะพี่น้อง แดดเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ บรรยากาศตอนนี้พี่น้อง ร้อนอยู่แต่ว่า มันมีลมพัดมานะร้อนก็คือหมายถึงว่าร้อนแดดนะพี่น้องแต่ว่ามันก็ยังมีลมพัดเย็นๆเข้ามาอยู่นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า อุโมงค์หน้าพระราชวังที่สวยงามส่ำใดเนาะถ้าเพิ่นเปิดให้เข้าบ่สติก็สิลงไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่เลย สนามหลวงนี่ก็แบบสะอาดงามตาหลายพี่น้อง โอ้คนก็สิมา เที่ยวเนาะพี่น้องต่างชาติ
เข้าใจว่าเขาอยู่กันมาขนาดนี้แล้ว
นี่เลยพี่น้องโอ้ เพิ่นมาตกแต่งใหม่อย่างสวยงามเลยพี่น้อง กลางคืนนี่เนาะเป็นหลอดไฟเป็น อันนี้แห่งที่สวยงามเนาะ นี่เลยบ่าวสติกาสิพาทุกคน ลงไปอุโมงค์เนาะพี่น้องเนาะ คนที่ย่างเมื่อกี้นี่ย่างไปพุ่นหลายหลายพี่น้อง ไป นี่เลยพี่น้อง อุโมงค์หน้าพระลาน เป็นครั้งแรกของบาวสาตีเลยพี่น้องที่ ได้เข้ามาชมด้านในนะพี่น้องเนาะ ว่าสิสวยงามส่ำใดไปเบิ่งนำกันเลย โอ้ข้างในเนี่ยเพิ่นสิเน้นประดับโดยหินอ่อนนะพี่น้องเนาะ ป๊าด มันโคตรกว้างใหญ่ อลังการนะเลยพี่น้องบ่น่าเชื่อเลยว่า ข้างล่างสิเป็นเมืองใต้ดินแบบนี้ คือเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบว่า บ่อนคนลงมานั่ง พักผ่อนหลังจากที่ว่าย่างเที่ยวชม ข้างบนเนาะพี่น้อง อ๋อเนี่ยก็สิเป็นภาพ โปสเตอร์ อย่าง ใหญ่เลยเนาะที่แบบว่าสามารถเห็นทิวทัศน์ของกรุงเทพมหานคร แบบเต็มๆเลยนะพี่น้อง โอ้ แล้วก็ข้างในเพิ่นมีห้องน้ำไว้คอยบริการให้ประชาชนเนาะพี่น้อง ที่เพิ่น ลงมาใช้บริการเนาะก็เป็นที่ โคตรตื่นเต้นนะมันสวยงามดีเลยพี่น้อง สังเกตเบื้องต้นเสานี่ก็เป็น หินอ่อนนะพี่น้องหินอ่อนทั้งนั้นเลย อันนี้ก็สิเป็นภาพ เก่าๆ ของ พระราชวัง โดยรวมเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลยอันนี้ก็แม่น นี่ มันกว้างอะไรพี่น้อง ข้างล่างนี่เพิ่นเฮ็ดให้เป็นบ่อนนั่งพักผ่อนโดยเฉพาะเลย โอ้มันใหญ่เลยเด้อพี่น้อง จังไดก็ อย่าลืมเข้ามารับชม โดยโตท่านเองเนาะ จังสิรู้สึกว่ามันตระการตาส่ำใดเนาะพี่น้อง บ่าวซาตีก็ อธิบายบ่ถูกคือกันเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างสวยงามอีหลี มันสวยงามแบบ มันบอกบ่ถูกเลย มันเป็นสิ่งที่ Amazing สำหรับบ่าวซาตีหลาย แล้วก็บ่น่าเชื่อว่าเพิ่น สิแบบว่าทุ่มเงินสร้างได้ขนาดนี้นะทุกคน ซึ่งข้างบนนี่มันเป็นถนนเนาะพี่น้อง ข้างบนเป็นถนนข้างล่างนี่สิเป็นบ่อน อารมณ์แบบว่าบ่อนพักผ่อนเนาะพี่น้อง ให้คนได้มานั่ง เซาเมื่อยเนาะหลังจากที่ว่าย่างเที่ยวสนามหลวงหรือว่าออกจากวัดพระแก้วเนาะนี่เลย มุมนี้อ๋อ สวยงามกันเลยทีเดียวนะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศ ข้างในอุโมงค์เนาะพี่น้องเนาะ หน้าสนามหลวงหรือว่าถนนหน้าพระลานเนาะพี่น้อง เป็นสิ่งที่ บ่าวซาตีก็เพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นอีหยังที่ค่อนข้างสวยงามหลายเนาะ ตกแต่งแม้กระทั่ง ลายข้างบนพี่น้องเป็นลายไม้อัด และข้างในที่สุดยอดไปกว่าหันก็คือมี ห้องน้ำไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง เพราะนี่ก็สิเป็นห้องโถงกว้างๆบ่าวซาตีคิดว่าในอนาคตนี่ในบริเวณที่แบบ แถวๆนี้หรือว่าบ่อนที่บ่มีเก้าอี้นั่งเนาะพี่น้องน่าสิเป็นร้านค้าขาย เพิ่นสิเปิดให้ บุคคล เชิงพาณิชย์เนาะหรือว่าร้านค้าร้านขายเนี่ยให้ลงมา ขายของขายน้ำดื่มขายอิหยังจังซี่นะพี่น้องบ่าวซาตีคิดว่านะ มันกว้างอะดิพี่น้องความจุคนเนี่ยบ่าวซาตีคิดว่าน่าจะประมาณ หลัก500หรือ1,000คนขึ้นเนาะพี่น้อง นะ สุดยอดอีหลี มันเป็นอิหยัง Amazing ที่สุดเลยนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ บ่าวซาตีก็ได้มา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะก็ ขอบใจหลายๆพี่น้องที่เข้ามากดติดตามบ่าวซาตีเนาะพี่น้อง ขอบใจอีหลีเนาะสำหรับบ่าวลาวคนนี้ก็บ่มีหยังสิตอบแทนนอกจากว่า ไปถ่ายคลิปเพื่อตอบแทน พี่ๆน้องๆที่ว่าได้เข้ามาเบิ่งบ่าวซาตีเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวซาตีสิมาได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งด้านในก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สิมีคลิปอิหยังก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็เปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวซาตีขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อสบายดี สวัสดีครับ